พบกับช่อง IDN นะซุปเปอร์ไซย่านะคะผมก็ เหมือนเมื่อวานนี้เลยเช่นเคยนะคะเมื่อวานนี้ พ่อให้แม่ให้กลับเร็วนะคะเพราะมันใกล้มืดแล้วมันมืดแล้ว แล้วฝนมันก็ตกด้วยวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้อีกครั้งนะคะของผมคือรถมินิบากนะคะ
มินิวิบาก
มินิวิบาก
ครับของน้องล่ะ
ของผมคือมินิวิบาก
มินิไบค์นะฮะโอเคอ้าวสตาร์ท สตาร์ทคันเดียวเกินไป โอ้ นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับวันนี้เมื่อวานฝนตกวันนี้แฉะหน่อยนะครับ ที่เดิมนะครับ ระวังพี่อิงด้วยระวังพี่อิงด้วยระวังโดนอิงด้วย เอาละครับ เริ่มคล่องแล้วนะครับ มีสองรุ่นนะครับมี มินิไบค์กับ มินิวิบากนะฮะ ใครชอบ ลุยๆก็ต้องวิบากนะครับนี่คันนี้นะฮะต้องลุยๆหน่อย น้องโอ้โห น้องอ่ะ ไปแล้วครับ ทางเรียบกับ ทางวิบากนะครับ <laughs> เอนะครับ สองรอบนะครับมา อ้าวหยุด เบรกเบรกมือ โอเคบาย เปลี่ยนแล้วครับน้องไปแล้วครับ ขับได้นะฮะ4 ขวบ 5 ขวบ 6 ขวบ ปั่นจักรยานเป็นนะครับได้แล้วขับได้เลย ฝึก ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้แล้วครับ ไม่ยากฮะ แรกๆอาจจะเสียงดังอาจจะกลัวนะครับ เดี๋ยวก็ชินนะฮะ นะครับอ๋อพี่อิงยังไม่เป็นนะครับปั่นจักรยานไปก่อน ระวังรถด้วย
ยายดีไปยืนรอเลย
มองไม่เห็นนะครับ
ยืนรอ
ให้น้องปั่นก่อนไป ให้น้องขับก่อน3 รอบ ไป มาแล้วครับ อันนี้ไปตามกันไปเลย เป็นแซกนะครับ ไปรอบนู้นเลย เดี๋ยวดินเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา ซิกแซกไปแล้วอ้อมไปนู่นเลยนะ ซิกแซกไปแล้วก็อ้อมไปนู่นไม่ต้องรีบ เอ้ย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  อ้อมไปนู่นเลย อ้อมไปนู่นเลย อ้อมไปนู่นเลยสิ เอาใหม่ไปวนมาใหม่ เอามา ไป วนมาเหมือนน้องอ่ะ น้องเลยอย่ารีบน้อง โอ้ไอ้น้ำมันซิ่งจังเลยครับโอ้โห เป็นรายการขับซิกแซกนะครับ โอเคครับมินิไบค์กับมินิวิบากนะครับพี่ไอดินขับมินิวิบากนะครับน้องไอ้น้ำ ขับมินิไบค์นะครับ เราดูกันว่าใครจะแรงครับ หนึ่งสองไปโอ้โหล้อตัวแรงมากครับ โอ้โห สลับแข่งนะครับ สลับแข่งนะครับน้องเมื่อกี้ ขับมินิไบค์นะครับตอนนี้มาขับวิบากครับเบิ้ล ไปเลยครับ เข้าที่ เข้าที่ อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ ไป โอ้โห โอ้